แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวง อย่าได้พบอันหมาน อย่าได้พานอันฮ้าย อย่าได้มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น อย่ามีลม อย่ามีฝน อย่ามีฟ้า อย่ามีพายุ ให้คนฮักคนหอม คนหลงให้ไหล คนนิยมสมพร บ่เป็นตาได้ก็ขอให้ได้ บ่เป็นตาดีก็ขอให้ดี จงเป็นมหานิยม จงเป็นมหามงคล จงเป็นมหาเสน่ห์แก่ลูกๆหลานๆทุกชีวิต เดินทางไปไสมาไสขอให้ตลอดปลอดภัยทุกทิศทาง ขอความสุข ขอความสมหวัง ขอความปัง ขอความดัง ขอความมั่งคั่ง ขอความร่ำ ขอความรวย ขอความสำเร็จ สำเร็จ สำเร็จ จงบังเกิดแก่ลูกหลานทุกๆชีวิต และพี่น้องทุกๆท่านด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ
วิหารนะครับ
ละว่าโนผู้ฟังเอ๋ย ละสาวน้อยลำเพลินโชว์มาลำลองฉลองงานบ้านพ่อแม่ นับเป็นบุญเด้อแท้ๆบ่ลืมสำหรับพระคุณ คนรุ่นใหม่หลายคนยังบ่คุ้นคำว่าหมอลำเพลิน มีความเป็นตอนซอยทางลีลาก่อน ละก่อนสิบรรยายเรื่องต้องยอครูผู้สอนสั่งทำพิธีเด้อยกออกขอพรทานซอยสู่ และกราบขอพรผู้ประทับอยู่สวงสวรรค์ เทวดาอารักษ์ให้เพิ่นลงมาตุ่มอีกส่วนสูงทางที่เจ้าแม่ธรณีพญานาคอยู่เบื้องล่าง ทางบาดาลใต้และน้ำได้มากำเรื่องเงา เราว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ องค์พระพิฆเนศเจ้าผู้เป็นใหญ่ในสงสาร ซอยประทานความสำเร็จเฮ็ดให้คนได้ยอง ซอยให้คนมาโฮม
ในตอนนี้ขอขมาวันทาน้อง พร้อม เสียงสิพาย ฟังลำเพลินแต่หมู่เจ้าอย่ามีเศร้าดอกเบาได้ สาวลำเพลินโชว์เด้อน้องอาย ฝากไว้เด้อ อย่าไล่ป่า เต้ยจนว่าแฟนฟัง เสด็จกัน นอไว้รุ่น ลาบอกเคยลืมคุณพระเจ้า ซอยยังเอา แน่เด้อพ่อ ถ้าไฟแสงสี อลังการ ตะการตาเด้อกะดอ แค่มา จอ หน้าเวที อย่าล้อเลียน โอ้ยนาโอ้ยนอ โอ้ยนา ย้อนนิทานมาฮอดนี้ ที่ดีสู้ หัวเป็นการไหน จารในน้ำตาองค์อภัยตอนนี้ ไล่จากนางมั่งหายกายนาที นอกกวงใหญ่ องค์อภัยก็อยู่ซ้อนบ่วางนอง แม่นหังมา เด้ ละนอ โอ้ยนาโอ้ยนอ โอ้ยละนอ
พี่น้องขอเสียงมือสวดๆแหน่ นี่ผู้ทำนองลำเพลินพี่น้องครับ เป็นทำนองลำของลูกหลานสาวน้อยลำโชว์นะครับเป็นการลำถวายจากตัวแทนศิลปิน พ่อคู่ พ่อพญาตลอดกาลพี่นันนันทพงศ์พร้อมด้วยแม่ติ๋มกุสุมา
ดอกสะโบ ยังฟังตอนฟังสิคงแยม จ้องเห็นหน้าผู้บ่าวเก่ง และนั่งลงหยุดสะอื้นและนั่งลงหยุดสะอื้นนึกว่าพี่ มาคนเดียว
พี่น้องก็ป้อนได้เด้อ ผู้ใดอยากป้อนนำหมอลำป้อนเลย ป้อนหวยปู่เฮานำกันมื้อนี้สงกรานต์ครับ ผู้ใดป้อนขอให้ถืกรางวัลที่ 1 เด้อ รวยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าแพงพาป้อนได้ไหมลูก มา มาข้างในมา ใครอีกบ้าง ผู้หญิง ได้แก่ไหม พี่เดีย ได้ไหม ขึ้นมา ขึ้นมา เออ พร้อม ได้ไหม มา ขึ้นมา เอา ม่วนพี่น้อง ม่วน บุญบ้านเฮา เอิ้น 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 เออ โอ้ มันถืกนะแม่เด้อ เพิ่นว่าปู่บ้านเฮามักม่วนแม่นบ่ ปู่บ้านเฮามักม่วนติแม่ เอาม่วนม่วนเด้อ มื้อแลงให้หมานติ๊บเด้อปู่เด้อ ผู้ใดป้อน ผู้ใดป้อนให้หมานติ๊บ เออ เนี่ย